พี่แมวพี่แมวพูดมีเงินอยู่ยี่สบาทพูดอยากเติมโลบัคท,ทำยังไงดีอืมงั้นเหรอโอเคเดี๋ยวพี่หาให้อ่ะผิดด้านโ <c oughs> <c oughs> อ้ร้านที่ว่านั่คือเ <c oughs> ทีออยนแซช็อปยังไงล่ะเติมขั้นต่ำแค่ยี่สิบาทเท่านั้น <c oughs> และแพ็คสุดคุ้มราคาร2อยิบาทแปดร้อยโลบัคเลยทีเดียว <c oughs> และยังมีบริการอื่นอีกด้วยนะอ่าขอบคุณครับคนธุรกิจจะผิดดานช่วง ซิงงอ,งอยู่่ด้าานลาเลยนะเฮ้ hey, สวัสดีครับยินดีรับเข้ช่องซีลสเกอร์นะครับวันนี้อยู่เกมเบียโบส์เฟอร์นิเจอร์นั่นเองในวันนี้พี่มาทำการรีวิวพอร์ทลัลของน้องดิงนั่นเองน้องนี้ทักทายผู้ชมหน่อยสวัสดีฮะอืมโอเคยินดีนราาับะจังนะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปก็เดิมกดไลค์กดแชร์กดซับเช่นเดิมไปจา้นะไปเราไปดูผลง,งานของน้องดิงกันเลยดีกว่าเย่เย่พวกเราอยากเห็นมายกอดลอยตัวไปเดี๋ยวพี่ทำห้ดูคนเบตาโต้ตื่นชิบมึงอืมอ่ะ อ่ะน้องดิ้งชิงใช่แล้วมันตีลังกาอยู่นะจริงๆเนี่ยเห็นไหมพวกเราเห็นว่ามันตีลังกาป่ะนั่นแหละจริงๆพวกเราเอาบล็อกกาวมาเยอะเวยแต่พี่ให้ดูจริงๆมันมีบล็อกกาวอะไรเนี่ยเห็นปะจุ๊บโอ้สวยโอ้ยโดนทีอ่ะน้องดิ้งโดนเลยอ๋เลยบัตรโอไม่ได้อุกบาลต้นไม้พุ่งใส่หัวต้นไม้เสียบอ่ะ โดยเกยมที่น้องดิงสร้างขึ้นมานั้นพี่ได้ทําการช่วยดูให้น้องดิงเรื่อยๆเป็นระยะๆะะกว่าจะได้ผลงานนี้มาเนาะก็จะเป็นเกมพอเท่าพอเท่าพวกเ,เรารู้จักกันไหมที่แบบยิงประตูวาร์ปแล้วออกไปอีกด้านหนึ่งได้แก้ปริศนาพารเ์เซิลต่างๆรายุ่งกับพ่นโทรลูมนะฮะเดี๋ยวมีปัญหาเราโอเคงั้นเราจะเข้า,า,าสตาร์ทเกมก่อนใช่ไหมน้อง <ๆ S 1> ดิงใช<ๆ>่ฮะ let's go <S ถ้าปกติจะต้องสองคนแต่ว่าคืนคนเริ่มมีเพลเยอร์หนึ่งแล้วก็มีผู้คุมหนึ่งแต่ว่าอันนี้เราจะไม่มีฮนะเป็นแค่เราจะเรียกสอนที่ดู พี่ลืมไปว่าพอเข้าหลายคนแล้ว้ามันจะบักบักหน่อยโอ้เราอยู่ในตู้ปลาโออเไม่ใช่มันไม่ใช่ตู้ปลาอย่าเยอะเยอเฮ้ยโอ้พี่ว่าพี่รอดแหละอ๋อนี่คือเราเรานอนในหลอดทดลองอะไรอย่างนี้ป่ะมันเป็นเตียงแบบครอบแก้วเหรอใช่คะเออเออทำไมมันพราะเราเพราะเราจะเสร็จกับประตูอะไรอย่างนี้อ่าโอเคเรียบร้อยทีนี้ถ้าแทะรีวิวใน็ตพอร์ทัลอะตอนเราเริ่มอ่ะนี่คือห้องแก้วนะเห็นไหมห้องแก้วเราก็จะมีเตียงกับโต๊ะวาดลูป น้องดิ้งทาประตูเราเรียบร้อยแล้วเป็นประตูออกไปกสู่ข้างนอกถ้าตามเกมอ่ะเราจะเข้าประตูสีฟ้าออกประตูสีส้มคือคือเข้าทางไหนมันก็ออกทางนั้นแหละมันจะเป็นประตู2ประตูเชื่อมกัน <S <S เดี๋ยวเรานึกภาพนะถ้าเราออกประตูสีฟ้า,าไปตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าเราออกมาจากห้องนี้แหละเพราะว่าเราเข้าไปทางประตูสีฟ้าข้างในมันจะเชื่อมัาป,ประตูสีส้มที่อยู่ตรงนี้เอ๊น้องดิงจริงๆแล้วน้องดิงก็คือสร้างสองห้องแต่ให้หมันเหมือนกับว่าแมคานิกมันเชื่อมถึงกัน ถ้าเป็นในเกมจริงเราสามารถมองเห็นหน้าตัวเองได้ด้วยประตูมิตินี้ใช่แต่นี่คือมันเป็นวิวโบนไงตรงนี้น้องจะใส่เนื้อเรื่องไว้ด้วยเป็นสคริปต์เนื้อเรื่องตรงนี้เห็นไหมโอ้ดีไงสวัสดีดีที่ได้รู้จักคุณเป็นมนุษย์ที่ถูกทดลองในโปรเจกต์พอร์ทัลให้เข้าประตูมิติเพื่อเริ่มโปรเจกต์ก็จะประมาณนี้ก็คือน้องดิงใช้วิธีเอาป้ายคำพูดพวกนี้มันทำให้มันล่องหนเอะมันจะเป็นเทคลอยๆอยอู่ไม้เจ๋งดี โอเคก็ตามนั้นนะเข้าประตูสีฟ้าเอาประตูสีส้มก็จะเป็นด้านนอกของห้องชิปอ่าประมาณนี้นั่นเองไอประตูต่อไปกันได้เลยตรงนี้มีเนื้อเรื่องไหมตรงนี้จะไม่มีเนื้อเรื่องฮะให้เราแก้ไขปริศนาแล้วลองทดลองหเ,เองอ๋อเดี๋ยวนะถ้าประตูสีฟ้าทางขวาใช่ไหมแล้วประตูสีส้มอยู่ข้างบนการที่เราเดินเข้าไปเราจะมองเห็นพื้นกระจกอยู่ที่พื้นถูกป่ะอ่าเดี๋ยวลองดูฮะอ่าเห็นไหมตามนี้เลย,เ,ลยเออเห็นไหมตามนี้เลยตอนนี้เราอ,อยู่ห้องข้างบนแหละ มันจะงงๆหน่อยแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่บิวอะเนาะมันไม่ใช่เกมมอเทอร์จริงๆแต่ก็ทําออกมาได้เหมือนมากเหมือนว่าเราอยู่ข้างบนจริงๆเลยเห็นไหมว่าถ้าเราออกประตูสีส้มไปเราก็จะกลับไปชั้นล่างที่ประตูสีฟ้าอยู่ตามนี้พี่ว่าจริงๆไอเดียดีนะไอเดียดีมากเพราะว่าสุดท้ายสวิตมันจะมีสวิตอยู่ข้างบนไงก็คือเราเข้าประตูนี้ไปสวิตก็อยู่ตรงนี้แล้วเราก็กดสวิต แล้วประตูก็จะเปิดตรงนี้จะเปิดฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีสิง่งมืเรืนิดนึงเรียนโอ้มัน,มน,มนพอดีกับประตูดำเลยให้หนันหน้าข้างนิดนึงค่ะจะอ่านาเดี๋ยวยินบังให้จะได้อา่อานได้ลุกไล่ <S <like> <S The s e c o n Experiment อันนี้เหมือนน้องดิ้งพิมพ์ตกนะถ,ถ้าที่พี่ช่วยแปลให้น้องดิ้งตอนนั้นมันเหมือนกับว่าเขาพูดพวกนี้เหมือนกับบอกว่าด่านนี้มันพังใช่ไหมให้รอสักครู่่ะ ด่านนี้มันพังแล้วล่ะดิงทําให้เรานั้นต้องรอสักแป๊บนึงแต่แล้วความเราเป็นเด็กชนชนมากๆกยไม่ใช่ไม่ใช่ชนนะชนแล้วหนึ่งมุดท่อลงไปเลยก็จริงจริงห้องนี้มันพังจริงๆนะน้องดิ้งทําให้แบบเศษชิ้นส่วนมันหลุดลงมาอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมว่าประตูว์ปสีฟ้านี้แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูวับสีส้มแต่ประตูวับมันพังอยู่ก็คือมันยังทดลองผิดพลาดเราก็จะสนลงท่อไปเลย ตรงนี้ตรงนี้น้องดิงจะทำออทอยทะลุได้มาเลยได้สังเกตได้ว่าตรงนี้จะมีดีเลยอีกส่วนหนึ่งเนื้อเรื่องใช่ไหมบอกให้กลับไปที่ด่านเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ฮะกลับไปเดี๋ยวนี้เพื่องราจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งแ่าแต่เราซนแต่เรานั้นหนีซึ่งตอนนี้มีอยู่สองทางเลือกให้คุณเลือกเล่นให้ที่เลือกเลยพี่เอาทางขวาแล้วกันขวาอะไใช่ดีไปขวาท่านตาเอ้ขวาไลไรใช่ดีไปขวาถูกต้องเราชอบความร้ายโอ้นี่มันคุณคุณกระดอตเอ็นเทเร แทนแทนแทนเกียร์ลาดอสนั่นมปโปเกมอนเกียร์ลาดอสอู้หันได้ด้วยเหรอ <S <S ฉันคิดว่านายมาผิดทางนะบายๆถ้าตามถ้าน้องสร้างเกมหลักได้น้องคิดว่าจะทำให้ห้องนี้นั้นเราถูกฆ่าส่วนห้องนี้จะมีตาเ,เอ้งนิดนึงน,นะอ๋อจริงๆเขาจะปล่อยแก๊สพิษออกมาฆ่าเราใช่ไหมถูกต้องแล้วฮะนี่น้องตั้งใจทำมากคเลยเค้กอีสอะไรเอพี่จำได้ โอ้นี่เลยตรงน,นี้จะเป็นเพื่อนแล้วน้องพยายามทำรายละเอียดด้านบนด้านบนจะม,มีอะไร <G ül> ไ<ก>นะกพรโล<ะ>ต,ตรงนั้นทำเป็นรายละเอียดทำเหมือนเป็นท่อน้ำและน้ำนั้นมันรั่วอ้องจะทำรอยแตกด้วยตรงนั้นไม่เข้าใจตัวเองอะถึงรู้ว่าด้านบนไม่มีอะไร<อ>แต่ก็อยากขึ้นไปอยากขึ้นไปสุดเลยข้างบนก็มีท่อน้ำรั่วไงอยากขึ้นไปมากเลยข้างบนไม่มีอะไรจริงไหเป็นตันตแต่แต่วอคทันเดียลอ้าวเห็นแล้วขาดอ้าวแพ้คันตํานิ้วมือนิ้วเท้า เป็นคนกลัวบล็อกไทเทเนียมอย่างมากโอ้นี่คืออะไรอ่ะขึ้นมาแล้วมันมีป้อมอะไรด้วยมันคือป้อมปืนฮะถ้าเกมของภาคหนึ่งจะมีตัวป้อมปืนนี้จะโผลมายิงฆ่าเราอแล้วปอยจะขีดฆ่าเราด้วยรู้สึกว่าพี่จะชินกับเทเล็ดนะเหมือนกันเหมือนกันตัวขาวเทวขาวตาแดงๆมีบีมออกมาโอเคเรากลับไปดูนี่แต่เมื่อห้องนี้คือห้องที่เราเลือกผิดแล้วเราเดทเอ็นนะมาเราไปห้องที่ถูกต้องเลยดีกว่าประตูยังใช้การได้อยู่หรือเปล่าหะไรด้วยอาย ตอนน้องนี้น้องจะเปิดแบบเข้าค่นนี่ฮะจะเป็นห้องสองห้องห้องนี้จะสามารถนั่งเก้าอี้นั่งได้ห้องนี้จะคล้ายๆห้องสอนเรื่องเกี่ยวกับกลาดอนว่ากลาดอนมีที่มาที่ไปยังไงแต่ตอนนี้วิอไม่ได้ฉายฉายแค่ภาพหน้าโลโก้นี่เราจะมเนี่อฮะมาำลังก็มาเรียนรู้เรื่องกล้วยโฆชนะกล้วยฮะแล้วมันใครนะฮือมูตัวดำๆมองอยู่มุมห้อง เราได้ใส่อิสเทเอสไวสองส่วนก็คือหนึ่งลิลลี่จากภาคสองสองตัวของป้อมป,ปืนของภาคสองเทเลิซึ่งเนาถ้าเป็นไปได้นอกนกะว่าจะใส่ไลายแตลกเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้ทำแล้วาาตัวท่านปู่มนเียบางเทไงอ๋อเราก็ด้นในก็ยงนั่งได้เหมือนกันนะฮะถ้าเราเข้าไปได้แต่ลองค่อยพาไปอีกทีหลังนะฮะลองดูตรงจอโปรเจคเตอร์ดิพี่เออ อเอร์เอกแออยู่จริงๆมุมนี้พี่มองไม่เห็นนะเนี่ยถ้าเป็นเกมจริงป่านี่เราคุณแล้วนะคุณใช่ละคุณไปแล้วเราจังหวะนี้เราต้องหยุเดียวเน้โอ้สต็อปนาวไม่หยุดการ์จะบอกว่าให้เราหยุดแถวนี้อ่ะเพก็รู้ๆอยู่ว่าปุ่มนั้นมีเอาไว้ทำอะไรอ่าเป็นปุ่มกดไงล่ะกดเลยนะด้วยความที่เขาให้เราหยุดแต่เราไม่หยุดเราจะไม่หยุดค่ะแล้วก็กดปุ่มตอื้ออกระดดับเรียบร้อย แลม่เขาแค่เอ่อเสียแบตไม่กี่วินาทีเดี๋ยวก็่ื้็เนี่ยนี่เร็วนี่เร็วนี่โก้หนีไม่เร็วพอไปให้ลูกอมพี่มาด้วยรอลิฟทุกคนรอลิฟต์เดี๋ยวเอาว่เงี้ยวไปไม่ไม่แล้วไม่จะเป็นต้องรอดูกล้วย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 แกเคยเห็นกล้วยทับไหมไม่นะพุดเมกลิฟต์กล้วยทับเรียบร้อยเรียบร้อยเขาเรี้ยโ้โพุดไปรักกันรวยบายบายนะพุด โนพี่ชอบอย่างไงลิฟตลิฟค่อยๆขึ้นเลยนะเห็นไหมโอ้เราลงไปรับกล้วยอีกรอบไหมเราจะไปยังไงกล้วยบินขึ้นมาเองได้ไหมไปอยากเล่นลิฟอยากเล่นลิฟอ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปรับกล้วยก่อนนะอย่าไปอยู่ใต้ลิฟต์กล้วยขึ้นมา ไอ้คนรีบเลยผู้หญิงเงียวรำนำกำลังจะฆ่าเราน่าจะเป็นยักษ์น่ากลัวมากเลยนีเร็วกระไปเถอะตาดูท่าททันด่าทันยิ้มได้ด้วยสยองขวัญอ่ะโอเคเราถึงทางออกแล้วที Let's go ไม่ถึงทางออกแล้ว Happy Ending Happy Ending เสร็จแล้วฮะเราจะได้ออกมาจากสถานีแอปเปอร์ไซเอ็นอ๋อโอเค Happy Ending หนี้แล้วโอ้เหมือนออกมาข้างนอกเลย ลองดินน้องสร้างให้เกิดแล้วก็ให้ลองดูสถานีนี้ว่ามันมีอะไรบ้างที่น้องทําไว้อ่าได้เลยตั้งตรงนี้เนี้ตรงนี้จะสามารถใช้ระบบควบคุมการดอได้เดี๋ยวน้องจะพาที่พี่กลงไปในสถานีจ้ะไปเลยแต่กาดอคอหักไปแล้วอ่ะอ๋อคือน้องดินควบคุมจากข้างบนใช่ไหมใช่ค่ะอ๋อคอนโทรลรูมก็คือห้องนี้ anyway. like. นี่เองมีอะไรบ้างมอะไอเอาคอฟาดการ์ดในน้องดูดีกว่าแล้วล่ะ ว้าน้องตัดหัวท้อทิ้งเลยอ่ะท้องเน้องโหดายจุ๋มรอสอยู่นิ่งอยู่นิ่งๆบอกว่าเราจะไม่หยุดค่ะพี่เคยกินเลยถ้าพี่อุ้มเทอร์เรสมาสักตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็เวลาจะยิงเนพี่ก็คือเอามือไปปรับเซ็นเซอร์มันให้มันยิงฝั่งตรงข้ามโหราษฎรเฮ้ยหยุดก่อนเทอร์เรสยิงเร็วมากเลยหมุนน้องนั่งไปยี่เลยดังแหล่ดังแหล่สิวาดอสอันนี้คือซิวดาดอสนะฮะตาโตมาเล่นอยู่พี่ถือครองระบบที่นี่ จะมีการทดลองเพื่อหาคนที่ตูดหมึกที่สุดในห้องนี้โอ้ยเวียนหัวยังเลยเฮ้อใหญ่มากรู้สึกเล่าร้อนในทันทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดวอะไรนี่นะไปเลยพี่ว่าพอพี่ถ้าพอมีพี่ปะกีร์ร้อนอาจจะหนักเกินไปหมุนไม่ไปกีร์รอนใส่เล่นกีร์รอนกีราดอสแล้วทำมันมันบินทั้งห้องเลยเนี่ยออยย่่าางงไปมันไม่เป็นต้อ โอ้มันไม่เป็นต้องไอ้นี่เลยนี่นะมนไม่เป็นต้องเปิดแก๊สพิษเลยแค่บินบินไปมาเดี๋ยวเราก็ตายเองอ่ะจริงๆน้องทำส่วนแล้วน้องไม่เป็นต้องสร้างวงกลมไปก็ได้แค่เป็นหเหลี่ยมๆพวกเนี้ยพี่ก็นับว่าเป็นวงกลมเลยอะไรคุณคุณโอ้โหโอ้โห <î s> ผมช้าแต่แรงกระทะแรงมาก <î s> โอ้โหใช่แรงกระทะหนักมาก <î s> โอ้โหเมื่อกี้มันอะไรนะสปีดบู๊ทโอ้ <î s> โหนี่ม <î s> ันมีในเกมท่อนไม้ฟาดชัดๆ อ๋อมันมันมันใหญ่เกินไปพี่โดดข้ามหัวไม่ได้โอ้โหโอ้โหเบเบเลตว้าวว้าวว้าวโอ้ยพุทหัวที่มึงโอ้ไม่นะไทยทันน่าจะเล็นไปแล้วโอ้โหโอห้โ่ลากหัวปล่อยแก๊สพิษอีกใช่พุ่งใส่เลยสะยองขวัน โอเคก็โดยรวมที่พี่ให้บิวนี้ผ่านเพราะว่าอย่างแรกมันมีความน่าสนใจมากคือน้องสามารถสร้างห้องที่เป็นห้องกระจกออกมาได้ตรงข้ามได้สวยมากคือถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องรายละเอียดอาจจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าด้วยเรื่องไอเดียรวมถึงเรื่องอะไรต่างๆรวมกันคือผ่านมากๆจริงห้องนี้พี่ว่าตกแต่งเพิ่มได้นะก็ตอนแรกอ่ะถ้าตามเนื้อเรื่องแบบที่น้องถ้าตามที่น้องเขาส่งมาพี่ตอนแรกอ่ะน้องจะสร้างแค่กาดอเนี่ยพี่เลยแบบออกไอเดียแล้วก็ คอยช่วยแก้ไขงานต่างๆจนมันเริ่มมีเนื้อเรื่องมีห้องต่างๆพวกเราเห็นจํานวนห้องข้างนอ,อกไปห็นเน,นห,ห้องอ่ะน้องว่าจะสร้าง้ปงนานแล้วแต่ว่าน้องไม่ได้กะว่าจะใส่เนื้อเรื่องหรอกอือก็คือพอใส่มันก็ดูมีอ,อะไรมากขึ้นแต่น้องก็ส่งงานเรื่อยๆฮะใช่น้องเป็นคนขยันโอ้โหไม่กอดอลังการแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะพี่เล่นจบภาคหนึ่งภาคสองแต่มันก็หลายปีแล้วอะจนพี่จําเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้ละโอเคก็เป็น เป็นเกมสำหรับคนที่ชอบพัฒนความคิดปิศิศนารวมถึงหวพริบด้วยเพราะบางทีมังปิิศนาต้องใช้หวพริบด้วยไงยอ๋อนี่น้องสปอยอะไรหน่อยน้องกาจะสร้างอีกเวอร์ชั่นหนึ่งด้วยเป็นเวอร์ชั่นที่มีแต่มินิเกมแล้วก็มีเนื้อเรื่องแบบนี้หลหรอฮะ hat. แต่เราจะไม่ได้พบตัวกาดอหรือว่าจะได้ฆ่าเธอจริงะม,มานีะน้องทำเสกน่ากลัวจังเลยพีิลรู้ป่าความจริง,ง,งมันไมได้เอาสตีปัญญา ผู้หญิงแล้วนะมันเอาสติปัญญาสี่เลีเขาไปไฟ่เขาสี่เหลี่ยมจะเสียงกระโดดในเกมก็เพียเหมือนกันนะก็เป็นเสียงหุงยนนี่นาเมตาพูดสำเนียงหุงยนให้ฟังไหมครับพูดโตเป็นกลวยที่ตูนมึกมากพูดแล้วพูดสำเนียงหุงยนต์เยนี่ยปิ๊ปปุ๊ปปิ๊ปไฟมันเข้มข้นไปหน่อยเลพี่ว่าโดยรวมเิวนี้พี่ชอบที่ว่ามันมีด้านตรงข้ามของห้องอ่ะ นีเ่เป็นลูกเล่นที่ดีมากพี่เลยชอบแล้วก็น้องมีการตกแต่งที่ดีนะแต่ว่าเสียดายห้องการอ์ดอาจจะโล่งไปนิดนึงแล้วก็มีการใส่สตอรี่เข้าไปในด่านซึ่งพี่ชอบมากเห็นไหมมีกาทั้งเวลาเราหนีเราก็ยังทางทางหนีแล้วก็มีห้องต่างๆไว้ตกแต่งด้วยเป็นอิมโพสเตอร์มีลิฟต์มีอะไร,รด้วยแบบอลังการมากโอเคก็บิ๊ขนน้องดิ้งตอนนี้ก็ขอจบไปที่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กดซับให้เสมอมาแล้วเพื่อนๆคิดหน้าสวัสดีครับเปิดห้องนี้น่อรจิ อันนี้คือเราจะทำการบุกลุกห้องใช่ไหมแมตตโตัวใช่ <I> บุกลุกห้อง <c oughs> <c oughs> โอ้โอพุทโดนยิงฟืนไปแล้วโอเคเจอกันทุกคนบ๊ายบาย